สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าคลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่าย วันที่สามวันพุธเดือนห้าสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับผลสรุปของวันที่ สองจากกับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่หนึ่งวันแรงงานหุ้นปิดไปเนาะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งจ้า ฮั่งเส็งรอบเช้าแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่สองกับเจ็ด ผลจะสะผลผลรอบเช้าสามตัวบนออกสองสองศูนย์สองศูนย์จับคู่สองสี่สองห้าสองเก้าสองหนึ่งสองสามโอ้โหสองหนึ่งกับ เสียดไปแต้มเดียวเนาะจะมาสองศูนย์โอ้โหเด่นสองวิ่งรูดสองของเฮาเด้งเด้งกันเลยทีเดียวเนาะทั้งลักร้อยแล้วก็ลักสิบเนาะจ้าสำหรับสายวิ่งสายรูดของเฮาเต็มเต็มตรงตรงสองศูนย์ บนรอบเช้าเนาะจ้าสองศูนย์จ้าเด่นสองวิ่งรูดสองมาจ้าล่างหกสามรูดไปเนาะจ้ามีเจ็ดสามมาหกสามผ่านไปแต้มเดียวสำหรับรอบบ่ายเก้ากับสี่วิ่งรูดพ้นจะบนออก สามแปดหนึ่ง แปดหนึ่งรูดไปเนาะจ้า สองตัวล่างรอบบ่ายออกสองสี่สองสี่จับคู่เข้าไปที่สี่สอง รอบบ่ายสองตัวล่างเนาะจ้าเด่นสี่วิ่งรูดสี่ของเฮามาจ้าโอเคสำหรับผลสรุปฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่สองกะ ยินดีกับคนติดตามแนวทางกับแอดจอยด้วยนอกจากยินดีกับ เอฟ ซี ติดตามจ้าถือว่าได้เฮได้กิดได้โดดกันไปอยู่นอกจากสำหรับสายหุ้นของเฮาจ้าอ่ะเดี๋ยวมาตามต่อรุ่นต่อกับวันที่สามกันเลยนอกจากสำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายจ้า สำหรับสายหุ้นเนาะจ้าอันนี้แอดจอยขอประกาศนิดหนึ่งเนาะสายหุ้นของเฮาเนาะจ้าแนวทางหุ้นห้างอ่าหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายนี่ อันนี้สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ของแอดจอยอันนี้บ่ต้องรอแนวทางครับแอดจอยเนาะจ้าสำหรับ หุ้นนิเคอิเนาะจ้าหุ้นปิดจ้า แต่ว่า แอดจอยสิลงให้ตอนใดเวลาใดวันใดกะอันนี้ก็ต้องกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางกับแอดจอยเนาะจ้าเวลาที่ แอดจอยลงก็จังสิได้แบบได้รับการแจ้งเตือนเนาะสำหรับ นิเคอิเนาะจ้าอันนี้ก็ปิดกันไปแบบ ยาวๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะสำหรับสำหรับนิเคอิช่วงนี้จ้าอ่ามาลุ้น มาลุ้นฮั่งเส็งกันต่อเนาะจ้านิเคอิปิดไปก็ยังเหลือหุ้นฮั่งเส็งเนาะตามต่อลุ้นต่อจากกับฮั่งเส็งของวันที่สามวันพุธ ด้วยเป็นแนวทางแต่รับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดประการใดอันนี้แอดจอยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้า สำหรับรอบเช้าเด่นวิ่งลูดอยู่ที่หกกับห้า เด่นหกวิ่งลูดหกจับคู่มีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกแปด เด่นห้าวิ่งรูดห้าจับคู่มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสอง ห้าแปด สำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งรูดอยู่ที่สามกับสองจ้า เด่นสามวิ่งรูดสามจับคู่มีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามแปด สามเจ็ดจ้ะ สามเจ็ดสำหรับเด่นสองวิ่งรูดสองจับคู่มีสองหก สองเจ็ด สองแปด สองหนึ่ง สองสาม สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า หุ้นดีเคอีปิดไปหลายวันกะรุ่นหุ้นฮั่งเส็งกันต่อเนาะจ้า รอบบ่ายเน้นอยู่ที่ สองแปดกับสองหนึ่ง สามเจ็ดกับ สามศูนย์ ห้าสามกับห้าแปด หกสอง กับหกสี่จ้า สำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่สามกะตามนี้เลยเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยซูรีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเข้าตัวได้แบบใดนี่กะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ฝากคอมเมนต์ไว้เนาะจ้าเพื่อจะได้ อ่า เหตุให้แอดจอยมีกำลังใจแล้วก็วางแนวทางอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี ต่อไปแบบนี้ ดนๆแล้วก็ยาวๆเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า